สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้เรา จะไปลากปลากันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลากปลาใหญ่ ครั้งแรก เดี๋ยวเราจะไปลากปลาใหญ่ลองดูที่ว่า ลากปลาใหญ่วันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้าง ปลาเป้าหมายของเราวันนี้เราจะเอาปลาบึกขึ้นมา เอาปลาบึกขึ้นมาเราจะไปดูที่ว่าเราจะเอาไซส์ประมาณขนาดนี้พอไหม พอไหม
ไปดูไปดูไซส์ก่อน
ไปดูไซส์นะเพราะฉะนั้นไซส์เนี้ยจะมีอยู่ แต่ถ้ายาวขนาดเนี้ย มันคงจะ ยาก เพราะว่า ไม่สามารถจะลากได้แล้วเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีปลาอะไรบ้างไปดูกันเลย ลุย ไปเลย บ่อรู้เลยเดินจับกล้องดีๆลูกพี่ ไปเลยเดี๋ยวติดล็อกอัพไป
มา
อ่ะ
ราราพูดเนี่ยมา
ไปขึ้นรถ มีควายอยู่ ไป
จะมาเด้อ มาปลา ปลาจะหาปลาปลาปลา
<laughs>
ปลา
ฝนก็กำลังจะตกแล้วครับทุกคน มืดมาเลย รถน่าจะสตาร์ทไม่ติด บ่อไหนวะ ว่าแล้ว
มีปัญหานิดหน่อยครับ เพราะว่า รถ
วัน
พอดีรถสตาร์ทติดยาก
วันนี้เราจะได้กินไหมครับปลาวันนี้ครับ
ก็ไม่รู้ว่าน้ำมันหมด
โอ้
เครื่องเสีย
ขับขับแบบไม่ดูอะไรเลย
แบตพัง
อืม
เก เกเสีย
รถมันเก่ามากแล้วนะครับ
แอร์หลุด ยางแบน
โอ้
โอ้เหงื่อแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ น้ำมันล้น
อันนี้เอาไปใช้อะไรเนี่ยฟิวตัวเนี้ย
ทุกอย่าง
ฟิวตัวนี้ใช้อะไร
หมด ทุกอย่างหมด
ฮะ
ฮะ
อย่างเงี้ย
ฟิวเครื่องเสียง เป็นไรไหม ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเอาใหม่
สภาพรถเราไปหน้าบ่อก็แบบนี้แหละครับ
แยก แยกแล้ว ครับ รถลุยบ่อ
เก่ามากเลย
รถลุยบ่อธรรมชาติโอเคไหม
อ๋อ แล้ววันนี้เราจะได้กินปลาไหมเนาะ
ก็อาจจะมีส่วน อาจจะมีส่วนอดแดก อดแดก
คนพร้อมอวนพร้อมครับรถไม่พร้อม
คนพร้อมคนพร้อมอดแดก โอเค ถอยหลัง
อ้าว เข็นกันต่อครับเข็นกันต่อครับ
เห็นถอยหลังเลย แบตหมด ไฟหน้าจอมันไม่ติดพี่หมก เนี่ยไอเนี้ยหน้าจอไปไหนหมดแล้วไฟไฟไฟเนี่ย
โอ้คนนี้เลยมาซีเนี่ย ลาลาลา ฮะ
เสีย เสียหมดนะ แล้ว
รถครับ เข็นแรงๆก่อน เอาเปิ้ลเลย โอ้ทุลักทุเลมากครับวันนี้
เอาแบตเตอรี่นี่พ่วงขึ้น ไม่ติดเหรอ เปลี่ยนรถ ตอนนี้เปลี่ยนรถแล้วครับทุกคน
ตอนนี้เปลี่ยนรถครับอ่าเราจะเอารถคันใหม่ไปนะครับวันนี้
เดี๋ยว เราจะรถเอาแว้นรถแว้น เปลี่ยนรถเอาคันนี้
เอาคันนี้ดีกว่าครับ
พวกแกพวก แกรถแก หน้าจอปกติไฟหน้าจอมัน มีปัญหาข้างหน้า
ภารกิจวันนี้เราไม่ยอมแพ้นะครับ ยังไงเราก็ต้องได้กินปลาบึกครับเปลี่ยนรถแล้ว
เปลี่ยนรถแล้ว รถซิ่ง รถซิ่งประจำตำแหน่ง ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันหน้าบ่อนะครับ
ได้คันนะ
อ่าโอเคไปได้อ่าขึ้นรถเรียบร้อย
ไป นี่ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนรถนะครับรถคันนี้แรงครับนี่ครับเป็นโฟร์ครับ โฟร์ครับยี่ห้อฮอนด้าไม่ได้โฆษณาเขาหรอกครับเพราะว่ารถเขาใช้ดีจริงๆเนี่ยดูดิมันทุกคนเนี่ยกี่คนเนี่ยคิดดูกี่ตันครับ
ไปลุย
ลุยกันเลยลุยลุยกันเลยครับลุย ลุย ฟังเสียงดูก็รู้ทุกคน รถอ่ะมันแรงเห็นไหมคนเห็นไหมคนดู อ่าเดี๋ยวเชิญสาวๆเลยไปถ่ายมาขึ้นรถ เฮ้ยมาเร็วนั่งเลย
อันนี้คนสวยประจำตำแหน่ง
นี่ขึ้นเลยขึ้นเลยเออขึ้นมาอึ๊บนี่เป็นไงเป็นไง ไปห้าคนแล้วนี่ดูรถแรงคนดูอ้าวดูคนนี้แต่ละคนเห็นไหม แจ๋ว พอไหมพอไหมผู้โดยสารพอยัง
พอแล้ว
ควายควาย โอ้ ควายลงน้ำ
ควายโอ้ ไม่ใช่ตะเข้นะควายครับ
ไอ้คนไหม
พอพอพอ
พอแล้ว
เอออีกคนก็ได้เนาะ
เหยียบลงมาในถัง ไม่ได้หรอกอันตราย
เบา
ไปขึ้นมา บอกมือบอกมือ เฮ้ย ฟิวรถขาดแน่เลยจะลงข้างหน้า
แม่งปลาอะไรสักอย่าง ร้อนอ่ะไฟมันลุกไหม้เลยนะตอนตอนที่นั้นอ่ะ
สายไหมเหรอ
ควันขึ้นเออ
เราจะลากปลาบึกกันนะครับวันนี้เอ้าโว้ยเครื่องยังติดอยู่เลยนะ
ตรงนี้เหรอ
เราลงหัวตรงนี้เลยดีกว่า เฮกโก้ เดี๋ยวเราลงหัวลงครับผมเดี๋ยว
ถึงบ่อแล้วครับ เบาเบาเบา
Let's go Let's go
เบาเบา
โล Let's go
นั่นแหละแล้วเดี๋ยว
ลงอวนเลยครับ ลงอวนบ่อนี้เลยครับลูกพี่นะ
บรรยากาศหน้าบ่อ
เราจะเอาครึ่งบ่อเรา
นี่ครับ ช่วงนี้ฝนตกน้ำเยอะหน่อย
เดี๋ยวดูเลยครับกำลังจะลงอวนนะครับมือโปร เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูว่า วับเป
ไม่รู้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อ๋อโอ้ดิวันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้ดิโอ้ดิโอ้ดิไม่เกี่ยว โอ้ดิโอ้ดิโอ้ดิ ไอ้ เสียว เสียวมากเลยอ่ะรถแรงรถแรง รถแรงครับรถแรง ไอ้นี่บางนี้บางนี้บางนี้อย่างนี้ ค่อยๆเดี๋ยวโดนเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วนก่อนลูกพี่วนก่อน อ่าลูกพี่ลงไปโชว์หน่อยนี่นี่ครับลงไปโชว์หน่อยครับลูกพี่ลงไปโชว์หน่อย นี่มือโปรมือโปร มือโปร เดี๋ยวมือโปรจะลงไปแล้วนะครับทุกคน วันนี้ดูที่ว่าจะได้ปลาไหม
ห่างหายกับวงการนี้มา
สิบปีได้ไหมลูก
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีโอ้โห วงการ ยี่สิบปีไม่ใช่น้อยๆนะ น้อยไหม ไม่น้อยยี่สิบปี นี่รถแรงประจำหมู่บ้าน โอ้ no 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 my god no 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 โอ้โห ลำใหญ่ลำใหญ่ ลำใหญ่ เดินดูคนลากด้วยลูกคนลาก ลากกันจะจะครับวันนี้ ลุ้นดูที่จะได้ปลาอะไรบ้างเนาะ มีปลาอะไรบ้างเนาะจะ
โอ้ย
ดูมาลงไปเลยครับลงเลย ไปฝั่งนู้นไป เออ เฮ้ยตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลย เอากันแบบจ่าๆเลยวันเนี้ย
เอาใหญ่ที่สุดอ่ะ
เอาใหญ่ที่สุดอะมีใหญ่ที่สุดก็ไอช่อนเมซอนแหละทุกคน <laughs> ช่อนเมซอน นายเอาขึ้นทางไหนดีอะทางนู้นทางนี้ นี่อ่ะทางนี้อ่ะ เฮ้ยเอาทางนี้อ่ะหรือนู่น เฮ้ยไปนู้นเลย
สั่งปลานิลด้วยนะ
เหรอ
สั่งปลานิลไปทอดด้วยอย่างนี้
เขาสั่งใช่ไหม
เออสั่งไว้
แล้วก็จะเอาไซส์ไหนอ่ะ
ทอดเย็นนี้
ถ้าโลสองตัวโลก็ประมาณแปดสิบห้าบาท
เราสองตัวโล
เอา
สองตัวโลใช่ไหม
เอาตัวละ
ลูกค้าสั่งใช่ไหม
ลูกค้าสั่ง
ขาใหญ่
ลูกค้าสั่งใหญ่อ๋อ ลูกค้ารายใหญ่เลยใช่ไหม
อะไรใหญ่
สองตัวโล เดี๋ยวจะมีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าปลานิลน่ะมันอยู่บ่อนู้น มันอยู่คนละบ่อกันแตกต่างบ่อเราก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าช่วงฝนฤดูฝนหลาก นายน้ำยังไม่พออีกเหรอ พอเดี๋ยวไปดับเลย เดี๋ยวน้ำแห้ง ดูดน้ำไปด้วยเพราะว่าช่วงนี้ น้ำเยอะครับทุกคนระวังลวดนะครับไฟ ใครใครใคร อะใคร ลากฝั่งนี้
มองตามองตา
ฝั่งนี้ขึ้นนี่ เฮ้ยดับเครื่อง ตู้ ตู้ไปดับเครื่องอ่ะตู้ พอแล้วพอพอ โอเคครับลากปลาใหญ่ก็ จะลำบากหน่อย อ๋อไม่ต้องไอ้ต้นมึงดึงดึงทุ่นไปข้างหลังทำไมไม่เข้าใจเออ ดึงทุ่นไปข้างหลังเอองั้นมันก็ใช้ได้แล้วเออ ไป โอเคดึงไป นั่นแหละแค่นั้นแหละ
อันนี้จะไป
ไปดิต้นถอดรองเท้าไว้ในรถซาเล้งเลยลงโชว์หน่อย เออโชว์สีมือหน่อยฮะ
ไม่จะหมุนกลับไง
ไม่ต้องเอาไว้เงี้ยซาเล้งอ่ะ
หมุนกลับเอานี้ไปไง
อ๋อไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวลากเอาเดี๋ยวลงลำบาก เดี๋ยวใช้เนี่ยลากเอาแป๊บเดียว มัน เราจะลากมาทางนี้เพราะว่าดูดูแล้วด้านนี้จะมีปลาใหญ่ เพราะเห็นน้ำมันขึ้นเมื่อกี้นี้ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ไล่ตีเลยต้นไล่ตีเลย
เอาแล้วมันจะลากไปไงถ้าไม่ดึงไปนี่
นี่ไงเต้ลองดึงจุกมาก่อนเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้เออดึงจุกไป เอาจุกไปก่อนเอาจุกไปดูไปกองไว้ดูแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเออ อ่านแหละ ถ้าใส่ซาเล้งแล้วมันพัน ครับได้แหละแค่นั้นแหละครับ อย่าให้ลงน้ำเดี๋ยวจะหนัก โอเคไม่เป็นไร มา ปึ๊บ อ๋อ นี่แจ็คลงปล่อยเลย
โอ้เจอเบ้ามันลึก
เจอไหมเจอหลุมไหม
ฮะ
มีหลุมอะไรบ้างไหม
มี
หลุมใหญ่ๆเลยอะ จริงปะเนี่ย โอ้งานนี้งานเข้าแล้วครับเจอแน่ เจอแน่ๆครับเจอหลุมใหญ่แน่นะ ถ้าหลุมหลุมใหญ่ๆอะของมันเลยแหละ โอ้ ว้าวว้าวเป็นไงบ้าง วันแน่ เป็นไงด็อกเตอร์เป็นไงด็อกเตอร์ด้านนู้นเป็นไงด้านนู้นส่งเสียงหน่อยดิ เป็นไง โอเคไหม
อะไรไหมนะ
ปลาช่อนเมซอน <laughs> ปลาช่อนเมซอนสีขาว <laughs> อ่ามาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างครับตอนนี้เราลากปลาใหญ่นะครับนะฮะ เป็นไงเจ้านายเป็นไง
เมื่อย
เมื่อยแหมเจ้านายบอกเมื่อยใช่แล้วครับแสดงว่าแสดงว่าตัวเจอตัวใหญ่แล้วที่ท่าใช่ไหม ใช่ไหมเจอตัวใหญ่แล้วใช่ไหม ลุ้นระทึกลุ้นระทึก
ใจเย็น
ช้าช้า
ลากเร็วแท้
โอ้มืออาชีพเนาะเจ๊ลงเบาๆเจ๊ลงต้องลอยนี่
รออยู่
ช้า
มันมันพันคอพันคอน้องเขาอะ
อ๋อ
น้องเขายังไม่มีแฟนเลยนะ
အဲဆိုရင်ဆိုရင်ချီအခုကြိုက်ခဲ့
เฮ้ยเห็นไหมน้องเขาพูดภาษาอังกฤษอะ
ဆိုရင်
ไปแล้วไปแล้ว
น้องเขาพูดภาษาอังกฤษด้วยนะน้องเขาโสดนะ เอาไอ้หนูไม่เดินเลยเหรอไม่เดินตามเลยเหรอ
นั้นมาว่าพอ
เหรอ จริงเหรอ นอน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  เอาละวะเอาละวะ งานเนี้ยเจอละเจอแน่แน่ เฮ้ยงานนี้เจอแน่แน่เจอน้ำร้อน <laughs> ใช่ไหม
อวนมันไอ้นี่ไปมันเป็นอวนปลาเล็ก ลากยาก
อ๋อใช่เพราะว่าเราต้องการความแน่นหนาไงถ้าตาห่างนะ อาจจะไม่เหลือ <laughs> นี่ตาห่างอาจจะเป็นรูใหญ่อะ <laughs> เนี่ยคือคือกลัวขาดมากเลยอะ เราไม่มั่นใจว่าข้างในในน้ำเนี่ยเราไม่เคยเห็นว่าเขามีอะไรบ้างไง ถ้ามีจระเข้ทำไงอะฝนตกมันเข้ามา
เรียบร้อยเลย
เออ
กินปลาหมดละ
โอเคโอเคไหม โอเคไหมตากล้องตากล้องโอเคไหม อ่าดูดิมีปลากระโดดกี่ตัวนับด้วยถ่ายด้วย โอ้ตากล้องโอเคด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ้นดูดิตากล้องจะถ่ายดีไหมวันนี้มีตากล้องมือใหม่ ไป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  ลงไป
ไล่กันมาก่อน ปีนอยู่นู่นนั่นนี่
ไม่เป็นไรเฮ้ยนายหยุด
หยุดก่อนข้างบนน่ะลากตีนก่อน
หยุดหยุดหยุดไล่ตีก่อนตีน
ခဏနေนะ
ว้าว เอาลงวะ
ก่อน
เอาลงวะมีเฮงานนี้มีเฮ
หยุดหยุดก่อนอย่าเพิ่งลากลองลากตีนก่อน
มีเฮครับนี่ครับ
มาที่ไหนเดินย่องอยู่นะ
อ๋อนั่นมันก็ไม่ได้ดื่ม <laughs> ตู้บอกยังไม่ได้ดื่ม <laughs> เอ้ยแน่สไปหาพ่อหน่อยซูมหน่อย <laughs>
หนักเว้ย ติดอะไรวะ
เออติดอะไรวะติดอะไรวะ มันมีอะไรมันมีอะไร
တိုင်ခဲ့တာ哦
มีอะไรนอนโดดโดดครับทุกคนโดด โดดครับโดด โดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว ปาดโถปาดโถอะไรกันนี้อะไรกันนี้
วันนี้ไม่ใช่มันลงกาววันแป๊กตรงนี้อ่ะ แนมเต็มอ่ะ
ไม่เจ็บโอเค โอเคเดี๋ยวดูตัวใหญ่ต่อ ดูตัวใหญ่ต่อกำลังลุ้นระทึก ปลดด้วยปลดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูปลา
ไม่ไอทางนู้นน่ะ
นี่ใหญ่อะเหรอ เอาข้างนู้นน่ะ
ไม่ทางใหญ่นี้ทางนู้นนี้
ปล่อยปล่อย
อ๋อ
ไปมาไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อ
เอาลงทางใช่
นายเดี๋ยวติดอวน
กุ้งเต็มเลย
ติด
จะตักกุ้งกิน
กุ้งฝอย
กุ้งต้องตัก
ปลาทำไมไม่ปลาทำไมไม่กินกุ้งเนาะ
ว้าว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 
ปล่อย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 เลยวางเลยวางวางวาง
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยต่อต่อครับต่อครับ ครับนี่ลุ้นเลยครับนะจะมีปลาใหญ่ มีปลาอะไรบ้างตัวใหญ่ๆ ลุ้นกันเลยครับแหมมีจระเข้ป่ะ โอ้โอ้อะไร
โอ้
ไม่ต้องดิไม่ต้องไม่มีนาย ไปไปก่อนไปต่อเลย
เดี๋ยวมันติดก็ออกกันดิ
โอ้มันออกยากได้แหละให้ค่อยๆปลดดู
เออเออก็ปลดไม่ทันติดเต็มเลยนะไอ้
ปลดไม่ไม่ได้หรอกปลดไม่เป็น
อ่ะเออ
อวนขาดไหน
อืมสองตัวมาตัวไม่เอา
ขาดหมดแล้วมั้ง อวนขาดขาดไม่ได้ นายไม่สนใจเลยนาย
เออ เนี่ยเนี่ยปลาอะไรอันนี้ปลาแรด
เอามา
จระเม็ดอ่ะ
ว้าว
เอามามา
จระเม็ด
จระเม็ด จระเม็ดไอเนี่ย
เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันใหญ่อ่ะ
ว้าว จระเม็ดครับจระเม็ดน้ำจืด ว้าวว้าวเสียงดังเลย ใจเย็นใจเย็น
ต้นต้น
ปลามันกัดมือนะ
ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริง
ต้นไปตรงนู้นแป๊บนึงอ่ะติดเต็มเลยพวกนั้นสองคนอ่ะเฮ้ย
ใหญ่จริง
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้ดวงตาดวงตาครับดวงตาครับ
นั่นแหละติดเต็มเลยที่ไอ้มน
ว้าย
ปลามันกัดนะนิ้วขาด
ไปไปอย่ามือไปแย่นะมีฟันนะครับจระเม็ด จระเม็ดมีฟันนะครับ
ไอ้นี่มันจะดิ้นอะไรทั้งหนาวะ เดี๋ยวยกไปไปเลยนะ
โอ้ มีเป้าหมายว่าจะเอากุ้งฝอยด้วยนะสลัดนะแต่มุมนู้นเยอะมากเลยถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
ต้นต้นต้น ดูช่วงนี้นะติดเต็มเลยต้นต้นไปช่วยมันแป๊บดิเดี๋ยวตายมันจะได้
โอ้ปลา เต็มเลย
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะตาย
นั่นน่ะต้นไปช่วยมัน
ตัวเล็กช่างมันไปเอาตัวใหญ่นั้นลงลงสระมันจะตาย
ตัวนี้เอาเอา
อะไรเอาอะลูก
จระเม็ด
ไหนอะตัวไหนเอาไปทำอะไร
ปล่อยตัวเล็กก่อนตัวเล็กมันจะตาย
เผา
ฮะ เผากินใครจะเผาให้อ่ะ ใครเผา เอ้าปลานิล ปลานิลน่ะหนูจับได้เหรอระวังนะลูก
ติดเต็มเลยตรงนี้ ติดเงี้ยงเอาออกยาก ปลาบึกทั้งนั้น
เราก็จะให้คนจับไปเลยครับ ได้
มันเอง
ไหม
เฮ้ย
ตัวไหน สองตัวเลยเหรอ เอาคนเดียวสองตัวเลย
แน่นมาก
จัดไป
มันจิกเข้าไปเลย ในอวนเลยครับ
อ๋อปลาบึกตัวเล็กเหรอ
เงี่ยมมันโดนแล้วเลือดออก
ทำไมหนูขอตัวใหญ่
อืม
ไม่ให้เขาตัวเล็กอ่ะ เอาหมดแล้วเหรอตัวใหญ่หมดแล้วไปไหนหมดเนาะ
อืม
โอ้แมว
มีไหม
อืม
ตุ้มรอบตุ้มรอบตุ้ม มาได้มาเถอะเดี๋ยวมาจัดการเอง กดเปิด นายนายกด
เฮ้ย
มันไม่กัดเด้อ
โอ้โอ้โอ้มาอีกตัวแล้ว มาอีกตัวแล้วจับได้คนเดียวเลย นี่ก็ยึดคนเดียวเลยสามตัว
เดียวเลยครับคุณ
โอ้โหเอากลับสุรินทร์เลยนะครับนี่มาไกล
ใส่กล่องโฟมไม่พอแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวไปให้ลุงปูตัวนึง
ว้าวว้าวเอาอีกแล้วมี
ไอ้ตัวเล็ก
เอาตัวใหญ่เนี่ย
มีมีคน
เหี่ยวด้วย
ว้าวมารวมมารวมอาจารย์เอาปลานินมาด้วยปลานินมาด้วยปลานินมาด้วย
ต้มยำอีก ต้องดูต้องดูเอาตัว
เอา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 
นี่เขาจะเอานี่ไม่เอาปล่อยเลย
เอาปลานินมาปลานินมา
เอาอยู่บอกไม่เอาปล่อยเลย
เอามาปลานินเลยเอา
อืมไม่ใช่คนละเรื่องกัน
เนี่ย
เอาไหม
เอาไหมเอาไหมล่ะกินเอาไป
เอา
เอาไหมป๊า
เออนั้นเอาเอา
ไปได้
แล้ว
อันนี้ให้ลูกน้อง
แล้วไปทำอะไร
ไม่รู้อ่ะมีเยอะ
ไม่ไปนี่หนูเอาในนี้ก็
ไม่อันนี้ปล่อยเถอะเดี๋ยวเสียดาย
เรื่องนั้นนะ
เอาไปไปไปเร็วๆจะทำอะไรก็ทำอย่ามัว
ตาย เอาไหมเจ๊เอาไหมกินไหม
ไป
ไม่เอา
ไม่กินปล่อยเลย
ป๊าจะเผาอร่อยอะ
ปล่อยครับแต่ไม่ตกลงปล่อยครับ
ต้องเผาป๊าเผาอร่อย
จะรอดไหมเนี่ย รอดไหม
ป๊าไม่เผาอร่อย
รอดไหมรอดไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไปจับปลายดิลงไปจับปลายมัน
ไปไปเลย นี่ ก็ดี
เออลงมาดึงนี่มันก็ติดไปดิปลายทุ่นมันอะจับลงไป
ว้าว ต้นลงมาทุ่มมันไหมกดกดกด
เออต้องกดปลายทุ่นมีตัวใหญ่ด้วย นี่นี่นี่ เออนี่นี่ เออนั่นแหละจับก่อน
จับนิ่งๆจับอยู่นิ่งๆต้องออกไปข้างนอกนิ่งๆนิ่งๆจับแหกทุ่นหน่อย แหกทุ่นเออ
ไม่ร้อนจอนก็ตาย
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยนายนายกันกันไปดิ เออ อยู่นิ่งๆ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นั่นแหละต้นกลางๆนั่นแหละโยนขึ้นมาเลย
เดี๋ยวดูก่อนตัวไหนใหญ่
นั่นแหละนายน่ะนายเอามาเฮ้ย
แล้วตัวไหนใหญ่
ป่วย ไอ้นายเอาไปปล่อยแล้ว
นี่ไหนไหนอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะ
ปล่อยไปแล้ว นั่นน่ะต้นต้นเอามา
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
ยัง
ไม่เอาไม่เอา
ระวังอย่าโยนอย่าโยน
มันยังเล็กอยู่มันยังเล็กอยู่ไม่เอา
เล็กเล็กเล็ก
เล็กอยู่เล็กอยู่เล็กอยู่
บ้านฝั่งนู้นยังมีมั้ย
ต้นกดต้นกดลงกดทุ่นลงเลยตีนเหยียบเดี๋ยวมันไปเองเออ
นี่นี่
นายกันไว้นาย ไอ้จับนี่ดิทิ้งเองอ่ะเออ
นี่นี่ตัวเล็ก
เอาคนนี้เท่าไหร่เอา
เออ
เหยียบต้นเหยียบ
หนู
เหยียบเลย
ไม่เอาไม่เอา
ติดดินเลยลงดินเลย
ใช่
ต้องดิ้นเลยค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป
แถวเขาบอกเชี่ยลูกฮาแน่หนูฮาแน่
ไม่วิ่งตลาดของวิ่งติด
โอ้นี่ปลาบึกทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่ปลาสวายนะครับทุกคน
ค่าอะไรนะค่าแน่
ไม่มี
ปลาบึกอ่าเชิญเลยครับเชิญ
เออเอามา เอามา ใช้ได้ใช้ได้
เจอ
เชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยเอามา
อ่ะ
บดดึงช้าดึงช้า
เออมันติด
ดึงเร็วไม่ได้ครับมันติด
ติด
ว้าว
ระวังมือ
อ่ะค่อยๆดึงขึ้นไปค่อยๆดึงขึ้นไป
ไปอย่าดึงยังไง
ระวังมือ
ค่อยๆดึงขึ้นไป
ดึงดิดึง
ค่อยๆดึง
ดึงขึ้นดิเออ
อืม
เออโอเค
เฮ้ย ยินโด
พอต้นปล่อยเลยให้เขาปลดเองต้นมาล็อกนี่
ตัว
นี่ครับมาล็อกต่อไปเลย อวนมันยาวครับ
พอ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 เอาเท่าไหร่ไม่เอาไม่เอา
โอ้ อวนมันยาวมาก
วาง
เป็นไง
เฮ้ยอย่าเนี่ย
สนุกสนุกใช่ไหมเอา เอาตัดมาน้อยๆตัดมาน้อยๆพอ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 ต้นต้นจะตัดเยอะมันเป็นมีปัญหาตัดเยอะเอาแค่นั้นแหละ
ทิม
เอาเอาค่อยๆเดินมาเดินเบียดเข้ามาถึงฝั่งเลย
จ้าดูอ่ะจ้าหน่อย
อ่ะนู่นนู่นลำเลย
เดินมา ไงดันไว้โอเค เออต้นเดินมา
ใช่ไอ้ตัวหาเนี่ยสิ ตัวในเที่ยงไหนตัวนึงเห็นหางแล้ว
ใครใครใคร
โอ้ โอ้ ตอนหนึ่งเลยขาขึ้นไหนดิ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นมีมีมีปลาอะไรบ้างไม่รู้ใจเย็น โอเค
จะรีวิวว่าตอนนี้
อ่า
ไม่ใหญ่หรอก
นี่เอาตีนแย่ตีนแย่
แล้วอ่ะ
ตีนแย่เดี๋ยวทะลุ
ไม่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 โดนถ้าถ้านี่มันเรียกค่อยๆอย่างเงี้ยมันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าคนทำเป็นอย่าไปบู้วามกับมัน อ๋อไข่อย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวรอเคลียร์ปลาก่อนมีปลาตัวใหญ่ไหม
ไม่ใช่ ยิ่งดึงอวนนั้นเข้ามามันยิ่งติดใช่ถอยหลังไปอวนที่เป็น
ใช่ยิ่งติดอย่าดึง ไม่ไม่ไม่มันไม่รู้อยู่เฉยโอเคต้นดูตัวมีตัวใหญ่ไหม
มันยิ่งติด